ักม่วงเนาะบาดดีนะทุกคนเมื่อนี้กระบมีอันเลื่นไหลโอนจิพาทุกคนมาลักกินมักม่วงอยู่ค้างเหวนเนาะแล้วก้อนอื่นเฮาก็เอาคกกับเอาซากมา ตามเจ้ามักม่วงก็ลาวจังเป็นลักพร้อมๆกันเลยเนาะ <c oughs> ตามเจ้าเกล้วนะคะจังเป็นปิดมักม่วงแบบปักกินแบบสดสดจากต้นเลยนะ <c oughs> มันจะแซ่บนะทุกคนรักของเขามากินนะค่ะกินของเขามันบสแซ่บอุ้ยเว้าลายก็บโบได้เนาะเว้าแหงกบโบ็โบได้เพราะว่าทิเป็นรักของเขาตอนนี้เขามาตำเจ้าก้อน,น,น,นอเนาะคุเนาะเจียวเด้อเดี๋ยวจะาของเสือนมันจะมาเยียมมาเรยียบรอยแลวเนาะเจ้าที่ว่าอุจะตําเจ้วอุ้ยอันนี้จะซึมว่ะตกบัวนั่นเนาะอันนี้ก็จะมีขีดมกเก็บตำเข้าไป ฟ้าวแหงเลยทุกคนลืมกล่องข้าขวคั่วคนลืมกล่องข้าขวคั่วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปได้แล้วเนะน,น้นนองปากมาไว้ก่อนหลี๋ยวไว้ก่อน หากบราได้เม่นหัวักบวัวได้ทุกคนจินจิ้มกับมักม่วง,วง,วงนี่มสุดยอดเลยเขากันขนาะหอมพําเลย มากนี่พอเนาะวันนี <travail> Esta, ้เรากับจีดใส่ข้าวคั่ไวเออเออตบกัดผู้เสบตานะทุกคนแล้วเราุกดนน้ำเจีวปลาเด็กของเรา คือว่าพร้อมเสริบล้วบันนี้เขาก็จะไปขโมยมกม่วงกันแล้วเนาะพร้อมกันแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเขาไปขโมยน้ำตาลเลยแจับจับก่อนมกม่วงที่ทางพี่น้องทุกคน อันนี้ก็จะเป็น่ัวาคัน้บเบืเอนฝนายไดเนะาะก็จะโอมเอาเฉพาะเจาะจงเตะโกมกม่วงต้นนี้เนาะต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่จะองมันห่วงที่สุดในปะตะัตตภีงเพราะฉะน,นั้นมันจะบบพาดที่ว่าเราจะมาขโมยกินมันต้องเป็นต้นที่แสบที่สุดเนาะทุกคนขนบจะองมันคือจีบกหัวขนาดนี้นะบ้งไหม อันนี้จะเป็นมะม่วงหางฟางเด้อควมยาวโค้งไม้ที่อุ่นใสใสหยักมะม่วงของขา้าต้องได้ไซส์ไม้ยาวจริงๆสามารถเอามะม่วงต้นนี้ได้เนาะนี่แห้ะจิพอนี่นอทุกคนกระจีมาลักกินมะม่วงกันขา้าวอยู่ข้างเงินนี่แหละอันนี้ ปีนบ่ได้อ้นก็มีวิธีนะออนจะเอาไม้อันนี้เด้อทั้งขึ้นไปเอาเลยแหน่เครื่องแล้วมันทั้งตัวเลยเนาะ <c oughs> เอาโอโอไม้นี่กันนักเอาเท่ามาอาอาได้กินบ้อนองมือน,นี้เนาะ เครื่องอะไรอย่างพวกข้าอยู่นี่ข้าแล้วเนาะเข้าแล้วหอกจะหันเรืนี้เลยนี่แอบออกเรืนี้เนาะแล้วจะได้หมักน่วงรักหมักน่วงของข้าเจ้าอยู่ข้างงานเราบุร่าไปฮอตต้นมันกระไรเนาะเราจะไสไม้ทั้งเอาเลยแล้วก็เอา เท็ดแบบนี um, ้ออกมาลูกเนาะนี่นี่คือวิธีการลักบนใหม่ของอ้นเด้อแล้วเอากระจิเอาอีกเนาะนี่คือจีนังประธานฟอกีจะแซวเรื่องจังหน้ยจะของค่ะจะไม่เห็นว่่นตัวแล้วก็ตัวกากวะแล้วเอากระเอ็ดจังซีดอดไปเอาอีกเนาะ เอาพุทธายุ้อเหอนเขากระไรเขายุา้อเหอนเขาแล้วเอาไม้ยักไปเอาเลยนะ่น่ะโอ้ย <c oughs> นักไม้อน,นี้ก็สิตสาย <c oughs> ทั้งเข้าไปเลยเนาะทุกคนแน่เครื่องเครื่อกระเม่นทัางปวดทัางปวดรุดความยาวของไม้นี่ก็คือชิเ้นสิบเม,ตร,บมตรทุล่ะ <c oughs> นี่ก็จะเป็นความยาวของไม้นี่เนาะนี่เออเอๆอ,อ,อ,อย่าฟาดเลยคุณพ่อเนาะตอนคุยกะจะเอาเสื้อไหนกับบ้างอันนี้เอาเนาะมันนอาทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลา จรวดสมังม,ม่วงของเห่าแล้วเนาะมาเปียวปากมาโดนแหงแล้วเนาะกับต้นม่วงต้นนี้นะสงสัยมันคือจิแซบสุดยอดไปเลยเหาทีบมากินพร้อมกันก้อนที่เจ้าของส่วนขาจะมานะ <c oughs> ม,ามาจรวดน้ำกันเลยอันนี้ก็คือน้ำเจ้าปลาแดกของเห่านะจ๊ะทุกคนอะ <c oughs> หอมขนาดเนี้ย มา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 ,มากินน้ำกันถ้ากิดมากนี่กนเนาะ ούμε, ขออนุญาตเินเซอร์นี่ด้วยทุกคนเขาจะลีลาลา,กายกับได้เนาะเพราะว่ารักพินของเขานะที่แจ่มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ ที่ว่าเจ้าของมันหว่หวงหห่วงนานนะ แบบขนาดแบบกรอบแค่กรอบนะทุกคนเอาตุต๊กตุ๊กตักโดนนี่โคตรกรอบเลย จะประจานทุกคนมาเด้อมาเด้อกินของรักนี่มันตั้งแสบมันนี่เองเนาะน้ำแก้วของข้านี่สุดยอดเหนือสามลูกเลยเนาะ

那了。 สายเจ้าของส่วนมันปล่อยเนาะจุงเพป็น2ข่าปันเนี่ยนะก็ไหวแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี่อ้นก็จะเอาไปเดี่ยวสาน,นีเนาะหาเอฟซีท่านเลยเข้ามาเบิรงมังมกจะกดไลค์ถือใจกก,ก,กดใส่เนาะสำหรับมื้อนี้อ้นก็จะขอเกล้าคำว่าบ๊ายบายไปแล้วนอนย่านเจ้าของมันมาเห็น